บ้านมนแคนแก่นคูนค่ะ กลางคืนร้องเพลงกลางวันทำนา บ้านของมนแคนดังมากแต่ใช้ชีวิตติดดินนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะ เป็นลูกทุ่งชื่อดังสำหรับมนแคนแก่นคูนแน่นอนเขาคนนี้เนี่ยมีนักร้องเป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงไม่น้อยเลยเลยค่ะ เขาสร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างบ้านสร้างทุกอย่างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเต็มที่ไปเลย ซึ่งเขาคนนี้เองเป็นนักร้องขวัญใจชาวอีสานด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีผลงานที่โด่งดังมากมาย ตัวเขาเองคือมนแคนแก่นคูนนักร้องลูกทุ่งหมอลำที่หลายคนรู้จักและชื่นชอบ เจ้าตัวเกิดและเติบโตที่อำเภอเลิงนกกระทาค่ะ อยู่ที่จังหวัดยโสธรนั่นเองต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยซึมซับการร้องเพลงหมอลำมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเลยนะคะ ปัจจุบันถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นนักร้องที่มีหลายคนรู้จัก แต่การใช้ชีวิตของเขาเรียบง่ายสบายๆมากๆเลยละค่ะ เป็นยังไงกับการใช้ชีวิตของเขามาติดตามรับชมภาพล่าสุดนี้เลยค่ะ